นั่นไงเห็นละโอ้โหผลกากไอสัตว์ผลอะไรเนี่ยโอ้โหได้ผลกากไอ้เหี้ยกูเข้าเซิร์ฟไหนกูเจอแต่โปรโปรเอาไปแดกหมดไม่ไม่ได้เก็บสักที สี่ผลเนี่ยโอ้โหอย่างสวย <laughs> มึงดูเที่ยอะไรของมึงนะฮะมึงเออหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย โอ้ กูเจอโปรอีกแล้วไอ้เหี้ย โหมันวิ่งเร็วมากโอ้โหไอสัตว์ เนี่ยโดนลัดสัตว์ โปรกระจอก กูโดนลัดอีกไอสัตว์เนี่ย นี่นะครับไอเฮียนี่โปรนะเนี่ยไอเฮียเนี่ยเนี่ยโปรนะสี่เลยละกันเนี่ยง่ายเฮ้ยทุกคนตอนนี้ผลเกิดนี่พันเมตรนะครับผมจะไปหาคลิปนี้ผมมาหาผลปีศาจที่มันเกิดนะแต่เข้าเซิร์ฟไหนกูเจอแต่โปรโปรเอาไปแดกหมดไม่ไม่ได้เก็บสักทีแล้วก็เปิดเสียงเกมก่อนแป๊บเราต้องรีบไปหานะคนดูรีบๆเลยเนี่ยไม่งั้นมันจะหายภายในพริบตาเดี๋ยวเราไปกัน มันอยู่ตรงไหนวะคนดู เกาะน่าจะเป็นเกาะสุดท้ายใช่ไหมเท่าที่บินดูแล้วเออเกาะสุดท้ายแหละตรงนี้นะครับน่าจะตรงนี้แหละเออไหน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 นั่นไงเห็นละโอ้โหผลกากไอสัตว์ผลอะไรเนี่ยโอ้โหได้ผลกากไอ้เหี้ยนี่ผมไปเก็บมาประมาณห้าผลแล้วนะครับหนึ่งผลแต่ผมลืมอัดคลิปไงคนดูแม่งลืมอัดคลิปผลที่สองได้ผลเดิมเลยส่วนผลที่สามผลแมกมานะครับแมกมาหรือทรายวะเนี่ยได้เป็นผลทรายเก็บได้ห้าผลแล้วนี่ผลยางยืดและผลฟิตเอ้ากูกูแดกไอ้เหี้ยแล้วกูไปกดแดกไอ้สัตว์ นี่นะคือผลปีศาจที่ผมไปเก็บมาอ่าเราจะทำอะไรกับผลพวกนี้ดีวะคนดูเอาไปตั้งแบบตั้งโชว์คาเฟ่โก้เฟี้ยวๆจะเฟี้ยวอยู่นะเดี๋ยวเรากลับคาเฟ่กัน สี่ผลเนี่ยโหยังสวย ทุกคนคิดสภาพนะถ้าผมแบบได้ผลมาตั้งเนี้ยเต็มประมาณเต็มช่องอ่ะ มันจะเท่ขนาดไหนเฮ้ยผลพิเศษอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยกูโดนตั้งกูโดนตั้งค่าหัวไอสัตว์ดูดิ <laughs> มึงดูเที่ยอะไรของมึงนะฮะมึงเออหรือเปล่า นี่ไง damage ล้วนๆ เออ เออไอ้ควาย ผลแสงความราม เอาไปแดก ผิวจริงๆนี่ผิวจริงๆเลย เม็ดไปไหนโอ้เลยโมจิมันตุยตูด
เงียนเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ กูเจอโปรอีกแล้วไอ้เหี้ย เจอโปรกูเจอโปร วิ่งอย่างเร็วกูนึกว่าจรวด นี่ไง โหมันวิ่งเร็วมากโอ้โหไอสัตว์ นี่มันเวฟยี่สิบ อะไรอะไรหายตัวจะไปไหนต่อ
えええええええ。
โอ้ fuck shit man เอาเหรอจะเล่นเหรอจะวัดเหรอชอบเล่นเครื่องหรือเปล่า ไอ้นี่โปรนะเนี่ยกูเจอโปรตลอดเลย เอ้าเหี้ย มึงหายตัวได้เหรออันนี้โปรเล่นโปรหรือเปล่า นี่ไงโดนตบ โอ้ fuck shit man เจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะ โอ้แม่งเล่นโปรไอ้อ่อนเนอะไปไกลส้นตีนกูไปแล้วมึงจะเล่นแบบเนี้ย นี่ไง ไป ตายแล้วก็วาร์ปหนีแม่งอ่อนจัด กูเล่นบนแสงนึกว่ากูลืมกูจะตบมึงให้ได้เท่านั้นแหละ มึงมานี่ไอ้เหี้ยโป ไม่ต้องหาพงหาผลละกูจะตบมึง โอ้ ยเหี้ย กูโดนลัดอีกไอสัตว์เนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย มา มึงเข้ามากับกูเลยเอาเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรวะ เชี่ยอะไรวะ โดน damage ได้ไงกูเข้ามาในวงแล้วไม่ใช่หรอ เนี่ยโดน last shot โปกระจอก ไอ้จริงมันก็ตบกูให้ได้ดิมามากุ๊ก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  ฮะ โง่ เล่นโปก็ตบกูไม่ได้ เล่นเพื่ออะไรฮะ มึงไม่เล่นโปแบบกดคลิกทีเดียวแตกเลยแบบอะไรแบบเนี้ย เล่นโปกระจอกไอ้เหี้ย นะ มึงตบกูให้ได้นะไอ้เหี้ยมึงตบกูให้ได้นะ มาควาย ควายมาดิ มาดิควาย วิ่งหนีหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย นี่นะครับไอ้เหี้ยนี่โปรนะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ยโปรนะสี่เลยละกันเนี่ยง่ายกระจอกเป็นโปรก็ตบกูไม่ได้ วันนี้คงไม่ได้ไปหาผลแล้วแหละนะครับเพราะว่าโปรเยอะชิบหายทุกวันเนี้ยผมแบบ ยังไงอะผมเคยโดนล้านผลปีศาจนะวิ่งไปเก็บแล้วแม่งมีโปรมามามาแบบมาแย่งผลนะเออเฟลแต่ผมเห็นไม่ใช่ผลอะไรเป็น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 ผลอันเนี้ย มันเป็นผลยางยืดเว้ยมันเก็บไม่ได้เออกูอยากได้ผลยางยืดแล้วมันแบบมันมาเก็บก่อนกูอะไอ้เหี้ยอย่าลืมกดไลค์ไปละ